อำเภอแก่งคอยครับ ไฟไหม้อะไรครับ ไฟไหม้หัวไม้ขีด โดยเรื่องของอุณหภูมิความร้อนหรืออุณหภูมิความชื้นเป็นระยะเวลานานๆนะครับหัวขีดตรวจสอบที่สลักซีลล็อกน้ำหนักของถังและสิ่งสำคัญอีกชนิดหนึ่งให้เราตรวจสอบคือตรวจสอบทางด้านกายภาพจับถังนั้นยก ครับจับถังยกขึ้นฟังว่าผงไม่มีที่อยู่
เสริมสร้าง และเตรียมความพร้อมในการป้องกันเหตุสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้น และลดโอกาสเผชิญเหตุสาธารณภัย กราบเรียนเชิญค่ะท่าน
ครับท่านปลัด เหตุสาธารณภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ผมรู้สึกยินดี ที่ได้มาเป็นประธาน โครงการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุสาธารณภัยประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้ ครับโครงการฝึก เผชิญเหตุสาธารณภัย
นะครับแล้วก็นำถังดับเพลิงไปทำการฉีดดับ รุนแรง ขยายตัวเป็นวงกว้างนะครับขยายตัวเป็นวงกว้าง ในขั้นตอนต่อไป
นะครับในการเข้าไปควบคุมเนื่องจากเป็นตึกสูงและถังสูงนะครับที่จะต้องใช้รถกระเช้าเข้าไปควบคุมนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการเหตุการณ์ขั้นต้นนะครับก็รายงานต่อ เมื่อท่านนายกเดินทางมาถึงตรงจุดที่เกิดเหตุนะครับก็ท่านผู้อำนวยการที่เกิดขึ้นต่อท่าน นายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอยนะครับก็จะรับ ในตำแหน่ง
สูญเสียจนกระทั่งแม้กระทั่งเรื่องของผู้เสียชีวิตต่างๆนะครับถ้าหากว่าทีมงานเรามีความพร้อมก็สามารถที่จะควบคุมนะครับโดยเฉพาะการฝึกครั้งนี้ก็ขอให้เป็นประสบการณ์ เวลา เจอเหตุการณ์จริงเราจะต้องรู้ว่าใครที่มีหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างไร